โรงเจครับนำนะครับเข้าเราไปประกอบนะครับเพื่อครับทำเป็นอาหารเจ ออกมาไว้ให้กับท่านสาธุชนได้รับประทานกันครับด้านในโรงอาหารก็ขอเชิญติดต่อรับบริจาคได้
โอ้ยอันนั้นก็ โอ้ ใหญ่มากเลยเนาะเจ้านายเนาะ
ข้าวสารนะครับถุงละ100ข้าวสารน้ำมันน้ำตาลนะครับชุดละ200 บาทนะครับก็ขอเรียนเชิญกันได้ที่โต๊ะข้าวสารก็ได้นะครับวิหารนะครับก็ขอเรียนเชิญกันได้เลยนะครับ
โอ้มาติดกันนี่ได้นะเนี่ย
บารมีและความมั่นคงในชีวิตของท่านครับ กรุณาปักธูปตรงๆตรงกลางกระถางเพื่อเพิ่มพูนอำนาจวาสนาบารมีและความมั่นคงในชีวิต
เจ้านายเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในครับไหว้ขอพร
เชิญนะครับท่านมารับประทานได้เลยนะครับทูบนะครับจะเหลือไว้ให้แล
ไหว้ขอพรด้านในได้ครับผม นี้
ว่นะครับที่โต๊ะด้านหน้านะครับคนละ8 ดอกเลยนะครับ
กรุณาปักธูปตรงๆตรงกลางกระถางเพื่อเพิ่มพูนอำนาจวาสนาบารมีและความมั่นคงในชีวิต
เจ้านายประปาว่ามาไหว้ขอพรตรงนี้เลยครับผม นั่งเลยครับผม โอ้
สองดอกทูบนะครับจะเหลือสองดอกเทพนะครับประต
อันนี้ก็จะเป็นทำบุญข้าวสารนะครับผมร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งได้
ู เหลือสองดอกนะครับเทพนะครับเทพประตูนะครับเป็นจุดที่สามนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านละดอกรวมนะครับทั้งหมดธูป8 ดอกนะครับ
ไหนครับ ไปดูหน่อยไปดูซิว่ามันคืออะไร
แล้วเข้านะครับไปไหว้พระขอพ้
โอ
รด้านในนะครับวิหารจะได้
ระฆังเหรอเคาะเลยเคาะเลย
และนะครับ ท่านนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับมาที่จะร่วมนะครับบริจาคนะครับโลงศพ
เคาะเลย เคาะได้ไหม เคาะเลยไหมเอา
ก็เชิญท่านนะครับมาติดต่อนะครับบริจาคได้ภายในนะครับวิหารก็ได้เลยนะครับโลงอีก 3 ดอกนะครับ
เออ โหนี่ระฆังอันใหญ่นะครับเนี่ย ว้าว โหนี่กองด้วยเจ้านาย ใหญ่มาก อุ้ยป๊ากตีไม่ถึงเลยเนี่ย <laughs> ใช่ ป๊าตีไม่ถึงเลย
และหลังรูปนะครับหมายเลขปัก3ดอกเหลือ5ดอกหันหน้าเข้าวิหารผมสีฟ้าครับ ผมสีฟ้ากระถางใหญ่กระถางละหลวงเทพนะครับของพอแล้วครับปักอีก3ดอก และทูบนะครับจะเหลือ2ดอกนะครับแล้วตาและก็ซึ่งไม่ได้มานะครับกับท่านครับ
อุ้ยตรงนู้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับเนี่ยเจ้านาย
ท่านก็สามารถเขียนชื่อความดวงนะครับและทำแทนได้ครับ
มีจุดชมวิวด้วยเราไปดูจุดชมวิวดีกว่า อุ้ยมอไซค์เนี่ย chopper ด้วยเนี่ย
ก็เรียนเชิญนะครับติดต่อ
<laughs>
ฝากดวงลงชื่อแก้ปีชงได้ โต๊ะ
ตรงนู้นเป็นจุดชมวิวครับผมไซทีฮุกติ้ง
ฝากดวงลงชื่อด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญกันได้นะครับ ทั่วเพราะว่ามียา
ว้าว
ระตานะครับ
โอ้
แล้วก็ขอเชิญนะครับท่านนะครับบริจาคข้าวสารน้ำมันน้ำตาลนะครับเพื่อนะครับบริจาคนะครับเข้าโรงครัวของทางโรงเจครับนำเข้าไปประกอบทำเป็นอาหารเจ
ครับผมไหน ว้า วโหอันนี้เราจะเห็นวิวด้วยนะครับเนี่ย
ออกมา ไว้ให้ท่านนะครับสาธุชนนะครับได้รับประทานกันครับด้านในนะครั้บโรงอาหาร
เฮ้ย นู่นครับเพื่อนๆ โอ อำเภอนู่นอำเภอวังทอง
ก็เรียนเชิญท่านได้ข้าวสารนะครับข้าวสารถุงละ 100
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ข้าวสารแห้งนะครับน้ำตาลนะครับชุดละ
ใช่แล้วสวยมากเลยครับผม
200 ก็ขอเชิญนะครับที่
โอ้ นี่
ด้านหน้าวิหารนะครับขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ขอพรได้เลยครับลูกชาย ใช่
ถวายโคมไฟแขวนนะครับโคมไฟ
ที่นี่เขาจะดังในเรื่องของการแก้ปีชงนะเพื่อนๆใช่ไหมใช่ไหมลูกชาย
และถวายด้วยนะครับเป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์พระองค์เทพนะครับ
ใครที่ปีชงที่เกิดปีชงนะครับสามารถมาแก้ปีชงได้ที่นี่
ไว้นะครับในปีใหม่นี้ก็ขอเรียนเชิญกันได้ครับสำหรับนะครับโคมไฟนะครับให้ท่านเขียนชื่อครับระบุชื่อใส่ลงไว้ที่ใต้โคมไฟนี้ทั้งครอบครัว
เฮ้ยเจ้านายตรงนู้นก็มีรถเยอะเลย
ซึ่งก็มีตัวอย่างที่แขวนอยู่นะครับเขียนชื่อระบุชื่อใส่ไว้นะครับที่ใต้โคมไฟได้ทั้งครอบครัวและโดยเฉพาะ
รถ chopper ฮาร์เลย์เยอะเลยครับผม เป็นน้ำพุ
มีห้างร้านและก็มีบริษัทของท่าน
อุ้ยมีรถ chopper รถฮาร์เลย์เยอะเลยครับผม
เขียนชื่อใส่ชื่อห้างร้านบริษัทของท่านลงไว้ให้ด้วยนะครับที่ใต้โคมไฟของท่าน
นี่ ดอกไม้กำลังสวยเลยครับเพื่อนๆนี่ครับผม
และให้ท่านนะครับเขียนวันที่ลงวันที่ถวายวันนี้ไว้ให้ด้วยครับเพราะว่าทางโรงเจจะต้องเสริมโคมไฟไว้ให้ท่านนะครับเป็นเวลา 1 ปี
อุ้ยตรงนี้ก็สวยเจ้านาย ตรงนี้ก็สวยมากเลยอ่ะ เดินไปตรงนู้น
รับธูปไหว้พระเชิญเลยนะครับธูปเราก็ได้จัดไว้ให้แล
ใช่แล้ว
้วครับคนละ8 ดอกนะครับ
โอ้ดูไง
แยกต่างได้นะครับแยกต่างแยกย่อยได้
สวยมากเลย ใช่แล้วครับผมโอ้ตรงนี้มันก็เป็นเหวแล้วเนี่ยเขาทำเหล็กออกไปอ่ะ ใช่แล้ว
เชิญได้เลยนะครับธูปนะครับคนละ 8 ดอกเลยนะครับเชิญรับธูปนะครับไหว้พระได้นะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าครับเจ้านาย อุ้ยแต่มันอันตรายอ่ะป๊าว่าไม่ต้องไปดีกว่า
ธูปนะครับได้จัดเอาไว้ให้แล้วนะครับโต๊ะด้านหน้าคนละ8
ใช่แล้ว
ดอกเลยนะครับ
เอาเจ้านายดูดกาแฟหน่อยครับผมดูดกาแฟหน่อย <laughs> อ่า
รับธูปแล้วนะครับจุดธูปด้านหน้าเลยครับข้างแท่นบูชานะครับรับธูปแล้วจุดธูปด้านหน้าเลยครับจุดทีเดียวแล้ว8 ดอกเลยนะครับที่จุดธูปมี2